สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ เจ เค ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ favorite lipstick นั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นคลิปที่คิดว่าหลายๆคนรอคอยก็ถ้าเกิดใครเข้าโผล่เข้ามาเจอกันเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ทางเราก่อนนะคะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่ม favorite lipstick กันเลยค่ะ โอเค ทุกคนก็มาเริ่มกันนะคะ จะบอกปีนี้เริ่มกันเลยนะคะ จะบอกปีนี้ item หนึ่ง item หนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตการทาลิปเราไปตลอดเลยก็คือ lip pencil นะคะ เป็น item ที่แบบว่าเฮ้ยพอมันเขียน lip pencil แล้วแบบมันทาลิปได้สวยขึ้นมากจริง ๆ ที่เราชอบก็จะเป็นสีตัวนี้เลยนะคะทุกคน เป็นตัว Fitting Lip Sharper นะคะ ตัวนี้คือเป็น lip pencil ตัวนี้คือเป็น lip pencil ที่หัวเล็กนะคะ ทุกคนก็คือว่าโทนมาดีมากๆนะคะ ทุกคนอย่างอันเนี้ยจะเป็นแบบน้ำตาลที่มีความติดชมพูนิดนึง คือซึ่งอย่างของเมนดาเนี้ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลที่ติดชมพูนิดนึงนะคะ มันดูชัดมีเป็นทรงมากขึ้นเลยอย่างนี้เนาะ ซึ่งของเมนดาก็คือทำสีดีแล้วก็เนื้อดีมากๆนะคะ เนื้อเขาจะกลางๆไม่ได้นุ่มแล้วก็ไม่ได้แห้งเกิน เอามาวาดขอบปากทำมิติได้สวยมากๆทุกคน แล้วก็แบบราคาน่ารักด้วยนะคะ อันนี้แบบแท่งร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง Supermom คือติด favorite ทุกหมวดจริงๆ crayon ตัว best seller ของ Supermom อยู่แล้วที่ของการที่เขามาในลักษณะ lip pencil เนี้ยคือข้อดีของลิป Supermom ตัวนี้นะคะ คือเป็นทั้ง lip crayon แล้วก็ lip pencil ในตัวเดียว แล้วก็เนื้อเขาจะไม่ได้แห้งเลยนะ มีvelvet กำมะหยี่นุ่มๆนะคะ ทุกคนที่แบบสีชัดกลบสีปากได้เลยเนี่ยคือเอามาลงเป็น base ก่อนลงสีอื่นหรือว่าจะทาเดี่ยวๆก็ได้นะทุกคนตัวนี้คือแบบเนื้อดีมาก velvet สีชัดเกลี่ยง่ายนะคะ เซ็ตตัวแล้วก็จะมีความแบบ soft matte อันนี้คือแบบเป็นเนื้อ velvet ที่แบบละมุนมากจริง มาต่อที่ที่สุดของ lip pencil ที่เราใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะเปอร์เซ็นต์อันนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Dote On Mood Lip Pencil สีเบอร์ สิบสี่ Calm Pink อันนี้ก็จะเป็นแบบ Lip Pencil ที่ formula ดีมาก มีเป็นตัวที่เห็นช่างแต่งหน้าเกาหลี K-Beauty คือใช้กันเยอะมากๆสีชัดลื่นเบลอปากดี แล้วก็เนื้อไม่แห้งเลยนะคะ Applicator อีกตัวที่อยาก recommend ทุกคนนะคะ คือแปรง blend lip หัวแบบ คือรู้สึกว่ามันทำให้ปากเราดูแบบ ทรงสวยแล้วก็มีความมีมิติยิ่งขึ้นที่ทุกคนเห็นไหมสอง step ปิด job ด้วยน้องคนนี้นะคะ จะเป็นของ Etude Base and Over Lip Pencil สีมาเป็นแบบ lip base เลยทุกคน คือจะเป็นสีชมพูนูดที่สามารถเข้ากับลิปสติก lip tint ทุกเฉดเลยทุกคน คือตัวเป็น base นะคะ ก่อนลงพวก tint ตัวอื่นมันพรางร่องปากกลบความปากคล้ำได้ดีมากๆทุกคนแล้วเขาจะเป็นหัวแปรงแบบนี้เอาไว้ blend ให้มันมีความฟุ้งละมุนตุ้นมากขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะชอบพกติดกระเป๋าไว้นะคะ เวลาแบบลิปหลุดระหว่างวันอะไรเงี้ย เราจะได้เอาอันเนี้ยไปเติมเพราะว่าเขาเป็น two in one แบบมี lip base แล้วก็มีหัวแปรงแบบ apply ในตัวเลย คือมันแบบสะดวกในการใช้งานมากๆ และหมวดต่อมานะคะ ที่เราจะขาดหมวดนี้ไปไม่ได้เลย เพราะว่าปีที่แล้วคือมาแรงมากๆ ก็คือแก๊งลิปออยล์นั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบมีลิปบำรุงด้วย ซึ่งนี้ก็จะรวมทั้งแบบลิปออยล์ลิปบำรุงลิปแบบที่ทาก่อนแต่งหน้านะคะ Herhyness นะคะ Phytoretinol Plump Glow Lip Tint นะคะ ซึ่งเนี้ยเขาออกมาสิ้นปีที่แล้ว แต่คือเราชอบมากแล้วก็ใช้บ่อยสุดๆ คือเขาจะเป็นลิปบำรุงนะคะ ที่ให้สีเป็น feel tint ไปด้วย ซึ่ง Herhyness นะคะ ก็เป็นแบรนด์ไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องสกินแคร์กันแดด พวกแบบส่วนผสมสกินแคร์ต่างๆ อยู่แล้วนะทุกคนเขาออกเป็นลิป tint มาคือมันดีมากทุกคนดู finish ปากดีลิป tint balm ที่ให้การบำรุงแบบแน่นมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการทั้งแบบบำรุงก่อนแต่งหน้าหรือว่าจะใช้เติมระหว่างวันก็ได้ทุกคนคือปาก glow สวยมาก แล้วก็แบบ must have ค่ะควรมีติดกระเป๋าไว้แล้วแบบปากไม่เหี่ยวไม่ย่นแน่นอน Mizumi ยู วี Plumping Lip Oil นะคะ ตัวนี้คือเขาเป็น lip oil ของ Mizumi ที่เขามีที่เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกด้วยนะคะทุกคนงงว่าเฮ้ยเราต้องกันแดดปากด้วยหรอต้องค่ะ เพราะว่าปากเราถ้าไม่ได้รับการปกป้องมันก็เหมือนผิวเราที่แบบโดน ยู วี ต่างๆ มีส่วนก็จะเป็นลิปออยล์ที่เขาจะมีสีเบาๆ แบบละเลื่อละเลื่อทำโซเอาหมดไปหลายรอบมากๆ มีความเย็นๆนิดนึงนะ แต่มันจะไม่ใช่ความเย็นที่อยากลบลบเป็นลิปออยล์ที่แบบบำรุงดีแล้วให้สีสวยมากๆเลยทุกคนทำปากฟูขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะ มันจะมีความเย็นๆนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้เย็นแบบ menthol เกิน เพราะว่าเราก็ไม่ชอบความแบบปากเย็นเยือกขนาดนั้น คือถ้าไม่ทาลิป tint ลิปสติกใดๆ ก็คือทาแค่ลิปออยล์ก็ได้ บำรุงด้วยสีสวยด้วย ต่อมานะคะ อยากให้ mass มากจริงๆ EyetaBeauty Lip Oil นะคะ นี้กดสี Grape ทุกคน แท่งใหญ่สะใจมากอาสี Grape จะเป็นโทนม่วงที่มีผสม shimmer นิดนึง มีกลิ่นหอมแบบองุ่นเบาๆนะคะ แบบ gummy gummy ทุกคนคือแบบกลิ่นดี คือเขาเป็นลิปออยล์ที่ฉ่ำมากชุ่มชื้นสุดแต่ว่ามันเบาสบายปากแบบมันไม่หนักปากเลย แล้วมันให้ความเนื้อ oil เขาเกาะปากนะคะ ไม่ไหลลงกระคางเลยทุกคนเห็นปากดูจุยซี่ดูสุขภาพดีดูแบบปากเล่นแสงเล่นเงามากๆทุกปังมากจริงอยากให้เขา mass อะทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองเป็นของแบบแบรนด์พี่ไอตานะ Love Potion นั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็น packaging ล่าสุดเขาก็มีการปรับสูตรใหม่ด้วยนิดหน่อยนะคะแล้วข้นมีความหนึบขึ้นแต่ว่ายังคงความสบายปากนะซึ่งอันนี้คือสีที่สวยมากทุกคนสีใหม่นะคะ จะเป็นสี Red Wine นะทุกคนคือถ้าคือถ้ามันยังสามารถกดได้อะไปกดเหอะมันไปที่เนื้อเหลวที่สุดในบรรดาทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่าเป็นแบบแดงก่ำๆทาแล้วปากจะมีความตุ่นๆนะ oil ที่เหลวที่สุดถ้าเทียบกับบรรดาทุกตัวที่เนื้อมันมีความข้นเกาะปากดีขึ้นนะคะ แต่ว่ายังยังคงความเบาสบายปากไว้อยู่นะทุกคนคือแบบ Potion สี Red Wine สวยมากพูดเลยถ้าตามลิปออยก็จะได้จุ่มพวงกุญแจด้วยทุกคน ซึ่งมันน่ารักมากความลิปเนาะห้อยกระเป๋ากับเพื่อนเป็นแก๊งคือแบบมากอิจฉาแบบน้องๆสมัยนี้ลิปอีกกลุ่มที่มาแรงไม่แพ้กับลิปออยเลยนะคะ ก็จะเป็นลิปปากกาหรือลิปกดๆหรือลิปปอกแป๊กที่ทุกคนรู้จักแล้วแต่แบบสะดวกจะเรียกเลย ขอคัดมาทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ที่รู้สึกว่าเนื้อสัมผัส formula ต่างๆ คือถูกจริตกับเรามากๆน้อง Laglace อันนี้ก็เลย อันนี้จะเป็นตัว เป็นตัว Melt Sundae Lip Click นะคะทุกคน หรือว่าลิปไอติมนั่นเองทุกคนคือว่าเขาคือที่สุดแล้วเนี่ยก็ไปกดสีเพิ่มมาแล้ว คือที่บอกว่าเป็นลิปไอติมเพราะว่าเนื้อเขาเหมือนไอติมจริงๆทุกคนมีความแบบเนื้อนุ่มเนียนสีชัด ลองเปิดใจใช้หลายตัวแล้ว มันไม่สบายปากเลยมันน่ารำคาญอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือไม่ใช่ อันนี้สวยฉ่ำสบายปากเนื้อลื่นทาง่าย คือปากฉ่ำสวยกำลังดีไม่เหมือนไปทานไก่ทอดมาทุกคนคือแบบดีมากจริงๆแล้วมาในราคาที่แบบหลักร้อยจับต้องง่ายอะ Supermom นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Jelly Plumping Gloss Balm อันนี้รู้สึกว่าเสียงกดมันจะมีความละมุนกว่า Laglace นิดนึงของ Supermom นะคะ จะมีความฉ่ำมีความ glossy ข้นกว่าตัว Laglace แบบชัดเจนเลย อืม เนื้อก็คือเกาะปากดีไม่ไหลลงคางเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็แต่ว่าเอฟเฟกต์ปากมันจะมีความแบบ juicy glossy ฉ่ำกว่าแบบตัวไอติมชัดมากๆ ใครชอบแบบปากฉ่ำแบบกระจกอะต้องมา Supermom เลย ไม่มีตัวนี้ไม่ได้จริงทุกคนคือเราชอบมากตอนไปเชียงใหม่ทริปล่าสุดก็แบบใช้บ่อยสุดๆนะคะ ก็จะเป็น โฟร์ ยู ทู Melts Yet นะคะ หรือ Lip โฟร์ ยู ทู X Bus Collection สอง นั่นเองนะคะ ซึ่งสีที่ค้นพบแล้วว่าแบบชอบแล้วก็ใช้บ่อยมากก็ สิบห้า สี Kiss หรือว่าสีของน้องจ๋าซึ่งของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่การกดๆ แต่จะเป็นการหมุนขึ้นมาของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เม็ดสีคือชัดแน่นเข้มข้นสุด ถ้าเทียบ สาม อัน Laglace Supermom โฟร์ ยู ทู โฟร์ ยู ทู จะ glossy แล้วก็มีความข้นของเม็ดสีที่สุดเลยนะ ของ โฟร์ ยู ทู จะมีความหนึบนิดนึง แต่ไม่ได้หนึบจนน่ารำคาญนะคะ ซึ่งก็ให้pigment สีชัดแบบกลบสีปากได้เลยใครปากคล้ำแต่อยากทาปากแบบสวยๆ glossy ตัวนี้คือสามารถทาได้ Canmake Mujipuru Tint นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเขาจะเป็น balm ที่สีค่อนข้างชัด แล้วก็ไม่ได้ละลายไม่ได้ melt เท่ากับตัวก่อนใครที่ชอบลิป feel balm แต่ว่าไม่ได้ชอบความ melt มากมาที่ Canmake เลยตัวนี้มันจะมีความเป็น balm สีชัดสวยฉ่ำไม่ได้ฉ่ำเวอร์ไม่ได้ melt เกินมีความแล้วสีคือสวยมาก อันนี้คือเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ จะเป็นแบบแดงเชอร์รี่ทาแล้วคือขับผิวสุดๆ ต่อมาก็จะเป็นแก๊งลิปกลอสนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งไม่ใช่คนชอบทากลอสขนาดนั้นแต่ว่าปีที่แล้วเป็นปีที่เราแบบทากลอสฉ่ำมาก แล้วก็เจอกลอสที่แบบ formula ถูกจริตเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆ ขอเริ่มจากน้องถูกและดีก่อนละกัน ก็จะเป็น โฟร์ ยู ทู Plumping Gloss นั่นเองนะคะ อันนี้จะอันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง สี Pink Champagne คือแค่ applicator ก็มีความเก๋ไม่เหมือนใครแล้วนะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็น gloss ที่แบบว่า pigment สีค่อนข้างชัดแล้วก็ข้นมากๆทุกคน ถ้าให้พูดตรงก็เป็น feel น้อง Melt Yet ในรูปแบบแท่ง แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบจิ้มจุ่มก็มาใช้แบบ applicator แบบนี้ เพราะว่าที่ของ applicator หัวเล็กอะคือมันจะทำความสะอาดง่าย แล้วก็แบบไม่ได้สะสมพวกเชื้อแบคทีเรียนะคะ คือแบบพอทาเสร็จแล้วเราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้เลย ก็ช่วยลดการเกิดพวกเชื้อแบคทีเรียได้แล้ว เป็น gloss ที่ finish แบบปากฉ่ำสวยเหมือนปากเคลือบน้ำตาล แล้วก็ให้สีที่ชัดมากๆ คือทาตัวเดียวแบบจบเลย three C E Drop Glow Gel นะคะทุกคนสี Verysure นะคะ ตัว Applicator ก็มาแปลกอีกแล้ว อันนี้จะมีความเป็น Applicator แบบหัวซิลิโคนนะคะ ซึ่งรู้สึกว่ามันช่วยปาดเกลี่ยเนื้อ gloss ได้แบบดีมากๆเลย มีความระเรื่อสุดเลยนะทุกคน ซึ่งมันจะให้ความธรรมชาติมากๆ ตัวตัวนี้คือเป็น gloss ที่เนื้อสัมผัสไม่หนึบเลยนะคะ มันดูอิ่มน้ำจุยซี่แบบไม่ตะโกนเกินนะทุกคน คือมันสวยมากสี Verysure Base Gloss ที่ถ้าเลือกได้ตัวเดียวในบรรดาทุกตัวก็จะขอให้น้อง Fwee ตัว ทรี ดี Voluming Gloss สี currant เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ปากฉ่ำแบบมีมิติมากๆอะ่ะ บอกไม่ถูกอะ่ะ เดี๋ยวทาให้ดูแล้วกัน เป็น gloss แบบ oil ๆนิดนึงอะ่ะ เป็นแท่งที่ถ้าหยิบทาเมื่อไหร่จะต้องมีคนถามลิปได้ปากกระจกดู glossy ทุกคน เห็นความกระโดดกระเด้งของมันหรือยังแต่ให้ finish แบบ gloss ปากเยลลี่ปากหนุบหนับสุดๆ ใครอยากปากสวยคือต้องมีแท่งนี้ติดไว้เลย ขอต่อที่แก๊งลิปจิ้มจุ่ม velvet ต่างๆนะคะเพื่อนรู้ทุกคนรู้ follower รู้ว่าเราเป็นสายลิป velvet มาโดยตลอด แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่แบบแตะลิป velvet น้อยมากจริงๆ ทุกคนจนตัวนี้ก็จะมีประมาณ สี่ห้า ตัวที่ชอบจริงๆค่ะ ขอเริ่มปีด้วยน้อง Wakemake ตัวนี้เลย อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้คือแบบเป็นลูกรักที่ไม่อยากใช้ให้หมดเลย Blurring Fixing Tint นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นใช้ตั้งแต่แบบแพ็กเกจแรก ๆ เลยอะคือเนื้อเขาจะมีความเป็น tint น้ำฉ่ำๆแต่ว่าพอเซ็ตตัวแล้วจะเป็นหยีที่เบาสบายปากนุ่มฟู แล้วก็ให้ finish ที่สวยมากๆค่ะตัวนี้เราไม่รู้ว่าจะเห็นปะทุกคนเห็นไหมว่าตอนแรกเรามีร่องปาก แต่ว่าเราก็เบลอร่องปากเนียนกริบเลยทุกคนเนี่ยคือติดทนมากๆ แล้วเนี่ยคือที่สุดของลิป tint เบลอต้องให้ตัวนี้ Laglace นะคะ ตัวนี้คือเป็นรุ่นอะไรไม่แน่ใจที่เขาเลิกผลิตไปแล้ว แต่คือเราชอบมากแบบอยากให้เขาผลิตต่อรีบๆกลับมาก็ได้คือรอที่แบบว่าสีชัดแล้วเนื้อฟุ้งละมุนสวยมาก แล้วทำโทนมาถูกต้องมาก เป็นชมพูกุหลาบก่ำๆที่ยังมีความสดใสอะไม่เซ็ตตัวไวด้วย คือเกลี่ยแล้วมีความแบบฟุ้งละมุนดูเบลอสวยมากอะ ไปกันต่อที่ Benefit Moisturizing Matte Lip Tint นะคะจะมีความเป็น matte แบบนี้เลย ถูกไม่เน้นร่องปาก แล้วก็ติดทนทั้งวันจริงๆ เป็นแท่งที่เราใช้ตลอดทริปที่ไปเที่ยวอังกฤษมานะคะ แล้วก็กลับมาก็ยังใช้อยู่มากๆ รู้สึกว่าอยากได้สีอื่นเพิ่มเลย packaging ก็สวย เป็นลิปหลักพันที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วแบบไม่เสียดายตังค์ ต่อที่น้อง Bobbi Brown Luxe Matte Liquid Lip นะคะ อันนี้ก็ใช้จนเยินแล้วทุกอย่างคือเราก็ยังคงเป็นสาวกลิป Bobbi Brown คือแบบ mass มากจริงแล้วมันก็ใช้ดีมาก แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะมีความกึ่งกึ่งๆให้เอฟเฟกต์เบลอเหมือน feel tint เกาหลีนิดนึงนะ ซึ่งแบบทาแล้วปากมันนัวสวยมากทุกคน soft matte แบบฟุ้งละมุนเป็นปาก matte ที่ไม่แห้งไม่แบนนะทุกคนแบบมีมิติมากๆ จุ่มสาย luxu นะคะแล้วขอเชียร์ Bobbi Brown ตัวนี้เป็นอีกแท่งที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่ผิดหวังในเนื้อสัมผัสชอบมาทุกรุ่นจริง ๆ แต่ว่าพอเขาทำจิ้มจุ่มอะเลยว่าเต็มสิบให้ล้านค่ะทุกคนคือชอบมากๆ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ เรามีถูกมีแพงก็สลับสลับกันไปแล้วกันที่ลิปอีกตัวหนึ่งที่เราอยากเชียร์ทุกคนมากๆ ก็คือของ MAC นะคะ อันนี้เป็นตัว Maximal Sleek Cream Satin ที่เป็นรุ่นซาตินตัวล่าสุด Maximal Sleek Satin Lipstick นะคะทุกคน อันนี้คือเนื้อซาตินของ MAC สูตรใหม่ที่แบบที่แบบเนื้อนุ่มและให้สีชัดมากๆ ทาแล้วปากสวยมากจากปากเยินๆเมื่อกี้ดูกลับมาอิ่มดูเต่งขึ้นมาเลยเห็นไหม แล้วก็แบบความซาตินมันจะไม่ได้ glow ไม่ได้ฉ่ำไม่ finish ที่ดูแพงมากๆ ใครสีแปดสามสี่นะคะ เป็นสีแบบโทนชมพูน้ำตาลแบบ mocha mousse คือแนะนำให้ทุกคนมีสีนี้เนื้อนี้ติดกรุมันสวยสุภาพทาได้ทุกโอกาสนะคะ ก็คือ Maybelline Super Stay Teddy Tint นั่นเองทุกคนตัวนี้คือบอกเลยว่าออกมาได้สะเทือนวงการลิป matte มากๆ เนี่ยเหมือน tint เกาหลีเลยเห็นไหม ฟุ้งๆ นัวๆ นุ่มๆขอบแปรงเขาออกแบบมาเป็นกำมะหยี่แบบนุ่มๆ เหมือนแบบน้องหมี teddy เอามา apply กับตัวเนื้อ tint แล้วอะ มันนัวมาก แนะนำให้ทาแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เขาจะเซ็ตตัวแล้วก็ติดทนทั้งวันจริงๆ ทุกคนแบบกินข้าวกินน้ำกินขนมคือไม่หลุดหลบขอปิด job เนื้อ matte นะคะ ด้วยลิปตัว โฟร์ ยู ทู Matte Balm เป็นแบบน่าจะเป็นแบรนด์ไทยคนแรกเลยมั้งที่ทำแบบ matte balm แบบนี้ออกมาลิป finish แบบ matte ทุกคนแต่เนื้อมันลื่นเหมือน balm เลยนะคะ ตัวนี้เราเคยทำแบบ full review ไว้แล้วด้วยลองย้อนกลับไปดูกันได้นะ อันนั้นคือแบบมีสวอชทุกสีแล้วก็รีวิวแบบละเอียดมากๆ ซึ่งอันเนี้ยทาไปแล้วมันจะกลบความแห้งไปเลยทุกคน แล้วก็เป็น matte ที่ชุ่มชื้นนะคะ ทาแล้วปากไม่แห้งด้วยมากๆเลยทุกคนแล้วเนื้อสามารถเอามา adapt ทาแก้มเป็น blush ได้ด้วยนะคะ แบบนัวมากทามาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือลิป tint ลิป glow หรือว่าแก๊ง tint glow นั่นเองทุกคนซึ่งปีนี้เจอที่ชอบเยอะมากๆ เป็น tint glow ที่ทิ้ง stain แบบติดทนทั้งวันทั้งนั้นเลยนะที่ขี้เกียจไม่ได้แต่งหน้าเยอะอยากทาลิปตัวเดียวสวยจบหยิบเป็นแก๊งนี้มาเล่นเลยค่ะ ขอเริ่มจากตัวที่อยากให้ mass ที่สุดแล้วก็ราคาน่ารัก Bare and Bis นะคะ Lily Make Luminous Glow Tint คือตัวนี้นะคะเขาเป็น tint glow ที่ใส่บำรุงมาแน่นมากๆ เขาจะให้ปากที่ดูฉ่ำดูเป็นประกายเล่นแสงสวยมากๆ เราอิ่มน้ำสุขภาพดี แบบสีสวย stain ไม่เพี้ยนแล้วก็ติดทนทั้งวันด้วย มาแล้วค่ะก็จะเป็นตัว Hince Raw Glow Gel Tint นะคะ ตัวนี้คือไม่ติดอันดับจะผิดมากเลย เพราะว่าเป็นอีกตัวที่เราใช้บ่อยมากๆ ไม่ได้แน่นมากมีความระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าให้ดูนะฉ่ำสวยมากแล้วก็ finish คือปาก glow แบบอิ่มน้ำขั้นสุดเร็วให้สีแบบ ละเลื่อละเลื่อดูธรรมชาตินะคะ แต่ว่า stain ติดทนมากๆทุกคน มานะคะ อันนี้คือเป็นแบบที่สุดของลิป tint glow ติดอันดับหนึ่งถ้าเทียบกับทุกตัวเลยก็คือ Etude น้องข้าวนะคะ หรือรุ่น Over Glowy Tint ว่าหยิบใช้ตัวนี้แบบบ่อยมากๆ บ่อยที่สุดบ่อยจนเพื่อนเบื่อว่า เออแบบเปลี่ยนแท่งหน่อย คือมันจะเป็น tint ที่สีชัดฉ่ำ pigment แน่นมากๆนะคะ แล้วก็ feel gloss เลยทุกคนมันจะมีความ glossy glassy ในตัวมันจะแบบไม่ใช่เหลวๆน้ำๆอ่ะสีที่เป็น favorite ของเราก็คือสีนี้เลยนะคะ คือเบอร์ เจ็ด เลิกใช้ไม่ได้สี Cocoa Plum คือทาแล้วปากมันอิ่มฟูมันฉ่ำมันจุยซี่ มันอิ่มน้ำขึ้นมาทันทีเลย เห็นเนื้อชัดสีข้นแบบนี้แต่ว่าเบาสบายปากมากๆนะ เหมือนเราทา tint กับ gloss จบในแท่งเดียวทุกคน เข้าใจยังว่าทำไมถึงแบบหยิบใช้บ่อยมาก Canmake นะคะ Glass Tint Syrup คือตัวเนี้ยมามืดมากคือเราแบบไม่ได้แตะเมคอัพญี่ปุ่นมานานมากๆเลย เนื้อมัน feel tint เกาหลีมาก soft soft watery ความ Canmake แคนใจ สีก็จะค่อนข้างเป็น feel แบบ MLBB soft soft ละมุนนะคะ วันไหนอยากได้ความธรรมชาติแต่ปากจุยซี่สุขภาพดี ก็จะหยิบน้อง Canmake มาใช้เลยชูคินูแคร์ Glow Up นะคะ เป็น tint ฝาขาวอันนี้เลยทุกคนตัวนี้จะเป็น tint ของชูที่เขาใส่บำรุงมาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ จะเป็น tint น้ำๆนะคะ ที่เอฟเฟกต์ปาก glow ดูสุขภาพดี ใครมีงบเยอะหน่อยนะคะ เชียร์ชูตัวนี้คือมันจะเป็นความปากฉ่ำที่แบบไม่มากไม่น้อยเกินทุกคนดูสุขภาพดีดูแพงดูแบบ จบด้วยอิงกุไนโอโกลไพ tint นะคะ อันนี้ก็กดมาเองจากขึ้นชื่อเรื่องสกินแคร์อยู่แล้วใช่ไหม ซึ่งพอเขาขี้เกียจแต่งหน้า แต่ไม่อยากให้หน้ายมน้องคนนี้ไปเลยเห็นปะเกลี่ยง่ายมากแล้วก็ชุ่มชื้นแต่สบายปากสุดๆ และ stain ก็ติดหนึบสุดๆนะคะ ทุกคนเนี่ยไม่ออกไปนะคะ ก็จะเป็น applicator ในการทาลิปนะคะซึ่งยังคงเป็น lip brush ของ โฟร์ ทู อยู่นะ มันนี้คือแบรนด์ไทยทำพวก ทูทำเมคอัพแบบดีมากจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสายเกานะคะ ก็จะเชียร์เป็นน้องมูนอันนี้ เป็น Dual Multi Brush นะคะ พุ่มๆขนสั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นแปรงสำหรับทาลิป หรือว่าใช้ทาคอนซีลเลอร์ก็ได้ Favorite Lipstick Lip Tint Lip Care of the Year สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะคะเพราะปีที่แล้วก็เป็นอีกปีที่มีโอกาสได้เล่นไอเทมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ช้อปปิ้งเองเยอะมากๆนะคะ เราก็อยากแชร์สิ่งที่เราใช้แล้วอินจริงๆนะทุกคนก็เลยแบบว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการแบบกว่าจะปล่อยคลิปนี้ออกมายังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ enjoy กันนะคะ ใครไปตามตัวไหนตามหรือใช้ตัวไหนเหมือนกัน มาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เราจะแปะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจทางเราด้วยนะคะแล้วก็อยากดูคอนเทนต์ประมาณไหนพูดคุยกันเพิ่มเติมได้เลย วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวยังไงไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย